สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเนื้อหาความรู้ Crypto สั้นๆนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง Oracle นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ เราอาจจะคุ้นเคยกับคำนี้นะครับคำว่า Oracle เนี่ย โดยเจ้า Oracle เนี่ยก็จะเป็นบริการที่คอยเชื่อมต่อ Smart Contract กับข้อมูลจากภายนอกบล็อกเชนนะครับ เพื่อที่จะนำข้อมูลนั้นๆเนี่ยจากภายนอกเนี่ยเอามาใช้ในบล็อกเชนนะครับ ก็คือมีความสำคัญในการทำ Decentralized Application มากๆนะครับ เช่นการทำ Decentralized Exchange เนี่ยหรือว่าตัวกระดานเทรดเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มี Oracle มาคอยป้อนข้อมูลราคาเนี่ย การแลกเปลี่ยนก็จะมีความลำบากมากๆเลยนะฮะ ก็คือในตัวบล็อกเชนเนี่ยก็จะไม่รู้ข้อมูลภายนอกใช่ไหมครับ โดยในการนำ Oracle ไปใช้ในข้อมูลต่างๆเยอะมาก แล้วก็มันมีไอเดียในการนำ Oracle ไปใช้เนี่ยเยอะเลยนะฮะ โดยเดิมๆเนี่ย Oracle เนี่ยจะเป็นบริการแบบรวมศูนย์นะครับ ก็จะมีความเป็น Centralized นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็จะมีแบบกระจายศูนย์ออกมาให้ใช้ได้ด้วยนะฮะ โดยการทำงานของ Blockchain Oracle เนี่ยจะให้คอมพิวเตอร์หรือที่เราเรียกว่า Node เนี่ยมาช่วยในการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลต่างๆ แล้วค่อยๆ ป้อนข้อมูลนั้นเข้าไปใน Smart Contract นะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาดูกันว่าตัว Oracle ที่มีความเป็น Decentralized เนี่ยมีโปรเจกต์อะไรบ้างนะ ก็จะมีตัว Chainlink นะครับ หรือว่าเหรียญ Link เนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ Blockchain Oracle ที่มีมูลค่าสูงมากๆนะครับ โดย Decentralized Application นะที่ใช้บริการของ Chainlink ก็เช่น AAVE นะหรือว่าตัว Synthetix หรือว่าตัว Compound เนี่ยก็ใช้ของ Link เหมือนกันนะ แล้วก็จะมีตัว Band Protocol นะครับ หรือว่าเหรียญ BAND นั่นแหละฮะ ก็จะเป็นโปรเจกต์ของบ้านเรานะครับ ก็สรุปเลยนะ Oracle คือบริการที่คอยเชื่อมข้อมูลจากโลกภายนอกเข้ามาในบล็อกเชน ก็จะจบประมาณนี้นะครับ ผมเป็นการพูดเล่าถึงสั้นๆ ไม่ได้ลงลึกอะไรมาก วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม